ของเพชรพระอุมากันต่อนะครับ วันนี้เรามาถึงเล่มที่ 16 กันแล้ว กับตอนสำคัญที่ชื่อว่า ป่ามรณะครับ คือต้องบอกว่าเล่มนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เนื้อเรื่องตอนต่อไปธรรมดานะครับ แต่มันทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมเลย คือปิดฉากการต่อสู้อันยาวนานบทหนึ่ง แล้วก็เปิดประตูไปเจอกับความลึกลับที่มัน โอ้โห เข้มข้นกว่าเดิมเยอะเลย เอาละครับ ตอนนี้เรื่องราวมันดำเนินมาถึงจุดที่เรียกว่าไคลแม็กซ์สุดๆ แล้ว คณะเดินทางทั้งหมดกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดกลางป่ามรณะที่โหดร้ายแห่งนี้ และด่านสุดท้ายที่พวกเขาต้องข้ามผ่านไปให้ได้ ก็คืออสูรดึกดำบรรพ์ตัวสุดท้ายที่ไล่ล่าพวกเขามาตลอดทางนั่นเองครับ ในศึกครั้งสุดท้ายนี่แหละครับ ที่มันโชว์ให้เราเห็นแบบเต็มๆเลยว่า ภาวะผู้นำกับฝีมือของรพินทร์มันขนาดไหน คือเขาต้องใช้ทุกอย่างที่มีทั้งทักษะประสบการณ์เพื่อเอาชนะเจ้าอสูรตัวนี้ให้ได้ แล้วก็ต้องรักษาชีวิตของทุกคนในคณะเอาไว้ด้วย พอจัดการกับภัยคุกคามตรงหน้าได้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้แหละ ภารกิจมันเปลี่ยนเป้าหมายไปเลย จากที่ต้องสู้เพื่อเอาตัวรอด ตอนนี้มันกลายเป็นการออกตามหาคำตอบของปริศนาที่มันใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ คือพวกเขาไปเจอหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันได้เลยว่า เป้าหมายที่ตามหามรวอนุชา ยังมีชีวิตอยู่ครับ แต่เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ ร่องรอยที่เจอเนี่ยมันแปลกๆนะครับ เหมือนกับว่าสถานะของเขาเปลี่ยนไป หรืออาจจะถูกใครจับตัวไว้ แล้วทั้งหมดนี่ดูเหมือนจะเชื่อมโยงไปถึงอาณาจักรโบราณที่สาบสูญด้วย มันก็เลยเกิดเป็นคำถามตัวใหญ่ ๆ ขึ้นมาในใจของทุกคนเลยครับว่า ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับมรวอนุชากันแน่ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิครับ เพราะในขณะที่ภัยตรงหน้าเพิ่งจะหมดไปเนี่ย คณะเดินทางกลับเริ่มสัมผัสได้ถึงเงาของศัตรูเก่าที่เคยปราบไปแล้ว ว่ามันยังไม่ได้หายไปไหน ใช่ครับ แม้ว่าตัวของมันไตรจะถูกกำจัดไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าพลังอำนาจชั่วร้ายของมันยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น แล้วที่น่ากลัวกว่าก็คือ มันอาจจะมีใครบางคนหรือบางสิ่งกำลังรอที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของมันอยู่ ท่ามกลางอันตรายและความลึกลับทั้งหมดนี่นะครับ สิ่งที่เป็นแกนหลักจริง ๆ ที่ยึดทุกคนเอาไว้ด้วยกัน ก็คือความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นของทีมพรานป่า สายใยที่ไม่มีอะไรมาทำลายได้ง่าย ๆ ทีมนี้คือหัวใจของการเดินทางเลยครับ มีรพินทร์เป็นผู้นำ แล้วก็มีพรานคู่ใจอีก 4 คน คือบุญคำ จัน เกิด แล้วก็เสย ซึ่งแต่ละคนเนี้ยไม่ใช่แค่ฝีมือดีนะครับ แต่ความภักดีและความกล้าหาญของพวกเขาเนี่ยผ่านการทดสอบจากเรื่องราวที่มันเหนือจินตนาการมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว เพชรพระอุมาเล่มที่ 16 เนี่ยเลยเป็นเหมือนกับฉากจบขององค์แรกที่สมบูรณ์มากๆครับ และในเวลาเดียวกัน มันก็คือการเปิดประตูบานใหญ่ไปสู่บทต่อไปที่แบบว่าคนละเรื่องคนละสเกลกันเลย เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับว่าการเดินทางมันเปลี่ยนไปขนาดไหน จากตอนแรกที่ต้องสู้กับอสูรสัตว์ร้ายเพื่อเอาชีวิตรอดในป่ามรณะ ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นการสำรวจอาณาจักรโบราณที่เต็มไปด้วยปริศนา จากแค่การล่ากำลังจะเปลี่ยนไปสู่การไขปริศนาอาถรรพ์ในดินแดนลึกลับแห่งใหม่ที่ชื่อว่าไพรบันดาล และคำถามสุดท้ายที่เล่มนี้ทิ้งทวนเอาไว้ให้เราได้ขบคิดกันก็คือ มันมีความจริงอะไรรอคอยพวกเขาอยู่ในไพรบันดาล เพราะนี่ไม่ใช่แค่การผจญภัยครั้งใหม่ แต่มันคือการเตรียมเผชิญหน้ากับความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยเจอมาเลยล่ะครับ